ก็ดีใจนะ มันเหมือนกับว่ามันไม่เกรงหรอกมันเหมือนเป็นเขาก็จะรอดูอะครับก็เหมือนกับมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่คอยดูละครของเราสองคนอยู่ก็ดีดีครับ
อืม อ๋อ ก็ถ้าในส่วนของการทำงานก็ไม่ได้เกรงค่ะสนุกสนุกเลยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดในแง่ของคนจะจับตาดูก็ตอนแรกๆก็มีลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะว่ากลัวว่าแบบ เออเขาจะชอบถ้าเกิดว่าพวกเราเล่น
เปลี่ยนจาก ตัวที่แล้วมา
บทแบบนี้ไหมเพราะว่าคราวที่แล้วกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีมากอะไรเงี้ยคือคนชอบตัวละครคู่นั้นมากแล้วเราก็มันก็ใหม่สำหรับทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาอะค่ะก็อันนี้ก็ต้องลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
อันนี้ที่ผมคิดไว้นะ น่าจะเว้นไปก่อน เพราะว่าสองเรื่องติดกันเลย
เออ ใช่เดี๋ยวเบื่อเนาะ
ครับผมใช่เดี๋ยวเบื่อเออ
เดี๋ยวคนดูเบื่อค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมเรื่อยๆมากกว่าครับ ไม่ได้มีอะไรแบบ หวือหวาอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วแหละ ครับผมก็เหมือนเดิมก็ เข้าใจกันมากขึ้นมั้งเพราะว่าเวลามันผ่านไปก็เลยได้คุยอะไรกัน ได้รู้ว่า จริง ๆ แล้วมีอะไรที่เมื่อก่อนไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรต้องปรับเหรอคะก็ พอมานั่งคิดเป็นเรื่องๆแล้วมันก็ไม่มีเนาะ
มันไม่มีมันคิดไม่ออกครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาหรือไม่เคยทะเลาะกันเรื่องใหญ่ๆอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่ามีอะไรก็ คุยกันบ่อยอะค่ะค่ะทั้งเรื่องมีสาระเรื่องไม่มีสาระก็คุยก็เลย ค่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่
ก็เหมือนเดิมแหละครับ คือบางที การไปกำหนดว่าเราเป็นอะไรกัน มันจะทำให้มันเป็นแบบ มันจะทำให้มันเปลี่ยนไปจากตรงนี้ที่มันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ ผมไม่อยากให้ที่มันดีอยู่มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไง ผมว่าอย่างนี้มันก็โอเคแล้วครับ
ค่ะก็ไว้ใจค่ะแต่ว่าที่นั่นก็หูตาเยอะอยู่เหมือนกัน
<laughs>
ไม่มีไม่มีมีแต่สปายสปายอาสาเรายังไม่ได้บอกอะไรเลย
มีพี่ออร์แกนอ่ะ พี่ออร์แกนอยู่